สวัสดีค่ะซีเกมนะคะจากพระนครฮอนด้าค่ะ และที่อยู่ทางด้านหลังของซีนะคะก็คือ City Hatchback 5 ประตูค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะซีจะมาแนะนำค่ะ วิธีการตรวจเช็ครถนะคะ ก่อนออกเดินทางในช่วงวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์นี้กันค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างไปชมเลยค่ะสำหรับสิ่งแรกนะคะก็คือจะเป็นด้านนี้ค่ะ เป็นน้ำมันเบรกนะคะ ก็วิธีการตรวจเช็คนะคะ ก็คือให้อยู่ระหว่างขีดบนขีดล่างก็คือขีด max ขีด min นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นหม้อพักน้ำสำรองค่ะ ก็วิธีการตรวจเช็คก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้อยู่ระหว่างขีดบนขีดล่างนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ วิธีการตรวจเช็คก็ให้น้ำยานะคะ อยู่ระหว่างขีด max กับ min ค่ะ และต่อไปนะคะเป็นกระบอกน้ำฉีดกระจกนะคะ ให้น้ำเติมเต็มอยู่เสมอค่ะสำหรับการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนะคะ ให้จอดรถไว้ในที่ราบค่ะ แล้วก็ดึงก้านน้ำมันเครื่องขึ้นมานะคะ ใช้ผ้าสะอาดหรือทิชชู่เกรดดีนะคะ เช็ดจุ่มลงไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ ระดับของน้ำมันเครื่องนะคะ ให้เราตรวจเช็คให้อยู่ระหว่างขีดบนและขีดล่างเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับตัวแบตเตอรี่นะคะ เป็นแบตเตอรี่แบบ maintenance free ค่ะ เป็นแบบกินน้ำกลั่นน้อยนะคะ ค่ะสำหรับด้านนี้นะคะก็เป็นแผ่นป้ายนะคะ บอกวิธีดูค่าของแรงดันลมยางนะคะ ทั้ง 5 ล้อนะคะ รวมถึงล้ออะไหล่ด้วยค่ะ สำหรับในซัมเมอร์นี้นะคะ ช่วงสงกรานต์นี้นะคะซีก็มีโปรโมชั่นของพระนครนะคะ มีทั้งหมด 5 สาขาค่ะมาฝากกันก็คือซัมเมอร์นี้ขับขี่ปลอดภัยมั่นใจกับ Honda ค่ะ ตรวจเช็คสภาพรถนะคะ ฟรี 25 รายการค่ะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ที่ contact ด้านล่างที่จะขึ้นให้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะซีก็ขอให้สงกรานต์นี้นะคะทุกท่านนะคะขับขี่ปลอดภัย แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าลืมนึกถึง Honda นึกถึงพระนครนะคะ ขอบคุณค่ะ